ครับพี่น้องครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขับไปคุยหนุนใจไปนะครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับเช้าวันนี้พี่น้องครับยังพอจะเห็นสีท้องฟ้าอยู่บ้างนะครับ ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับสำหรับชีวิตนะที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้นะสำหรับพระราชกิจของพระองค์ผมต้องใช้คำนี้เพราะว่าตามที่พระเจ้าได้ตรัสไว้นะฮะ เราไม่ได้เลือกพระเจ้านะครับพี่น้องแต่พระเจ้าทรงเลือกและเรียกเรา นะครับและจริงๆแล้วพระเจ้าก็เป็นผู้สร้างเรา นะครับ ส่วนใครจะถูกเลือกถูกเรียกนะฮะเมื่อไรอย่างไรนั้นก็สุดแล้วแต่น้ำพระทัยพระเจ้านะครับ ผมเองก็ขอบพระเจ้าที่ ได้มีโอกาสได้ถูกเลือกนะครับ เข้ามามีส่วนในพระราชกิจของพระเจ้า พี่น้องก็คงได้ฟังคำพยานชีวิตผมไปแล้วนะฮะ ก็โดยพระเมตตาคุณที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้ารักคนบาปทุกคน เพียงแต่พระเจ้าเกลียดชังความบาปเท่านั้นเอง มันเราเองก็ต้องชัดเจนเรื่องนี้พี่น้องครับ เพราะไม่ชัดเจนเรื่องนี้เราก็จะเกลียดทุกคนที่ทำไม่ดีนะครับอย่าลืมว่า แม้แต่โจรบนไม้กางเขนพี่น้องครับก็ยังได้โอกาสนะครับจากพระเยซูคริสต์ เพราะนั้นถึงแม้บางคนเป็นศัตรู นะครับเป็นคนที่ข่มเหงเราหรือว่าเป็นคนที่ เขาไม่ค่อยชอบขี้หน้าเราเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับแต่เราเองนะฮะจะต้องสะท้อนถึงคำสอน ของพระเจ้านะครับ แม้แต่ศัตรูพระเจ้ายังสั่งเรารักเขาและยังให้ความช่วยเหลือ ใช่ครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายพี่น้องครับที่เราเองจะประพฤติปฏิบัติตาม นะคำสอนของพระเจ้านะครับ แต่มันจะง่ายขึ้นก็ต่อเมื่อเราเองไม่ดับพระวิญญาณของพระเจ้านะครับ และให้พระองค์ทำกิจนะของพระองค์นะครับผ่านชีวิตของเรา แต่ถ้าเมื่อใดเราดับพระวิญญาณแล้วก็ไปขัดขืนนะครับไม่ยอม นะ คือไม่ยอมเชื่อฟังและปฏิบัติตามนะครับกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้า มันก็วุ่นวายตามมาแน่นอนนะครับ ผมคงจะเลี้ยวขวานะครับพี่น้องตรงแยกไฟแดงพัฒนาการ 25 นะครับ เดี๋ยววันนี้เหมือนเดิมนะครับผมก็จะไม่เข้าซอยทางลัดนะครับ วันนี้รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ ผมจะตรงไปออกตรง เลี้ยวซ้ายนะครับวันนี้จะไปออกตรงแยกนะครับแอร์พอร์ตลิงก์นะฮะข้างหน้านะฮะ ถ้าดูไปไกลๆนะครับตรงถนนพระราม 9ตอนนี้รถติดนะครับแม้แต่ว่าบนสะพานนะครับที่เป็นทางด่วน รถก็ติดเหมือนกัน นะ ไม่ทราบพี่น้องเห็นภาพชัดหรือเปล่านะครับพี่น้องมองข้ามตรงไปไหมข้างหน้านู้นนะฮะ รถเคลื่อนตัวได้ช้านะครับตรงถนนพระราม 9นะฮะ ก็มีรถส่วนใหญ่ก็เบี่ยงซ้ายนะครับจากพระราม 9ข้ามมาเส้นนี้เหมือนกัน นะครับ ก็จะเร็วกว่า เส้นนี้จะตีคู่ขนานนะฮะกับทางรถไฟด้วยแล้วก็กับถนนพระราม 9ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่อธิษฐานเผื่อพี่วิรัตนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมคงต้องเช็คข่าวนิดนึงนะครับจากครอบครัวพี่วิรัตนะครับว่า น้ำที่ปอดนั้นแห้งหรือยัง คือถ้าน้ำที่ปอดแห้งก็คงกลับบ้านได้พี่น้องครับกลับมาฟักฟื้นที่บ้านได้นะครับ เพราะว่าการผ่าตัดตรงแขนนะครับเรื่องกระดูกนั้นก็เสร็จไปแล้วนะครับ เนี่ยพี่น้อง ก็เป็นตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้นะครับว่าเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งหนึ่งนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมเชื่อว่าพี่วิรัตก็ไม่ได้รู้มาก่อนว่าตัวเองต้องตกบันไดนะครับแล้วก็เนี่ย แขนหัก ผ่าตัด มีปัญหานะครับต่อเนื่องนะครับน้ำท่วมปอดเห็นไหมฮะ เพราะเหมือนกับเราเองก็ต้องระมัดระวังอยู่เสมอพี่น้องครับในแต่ละวันนะฮะโดยเฉพาะยิ่งชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ นะครับเพราะว่ามันเป็นสงครามต่อเนื่องสงครามที่ยืดเยื้อมานาน พี่น้องครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับ จากการประเมินของผมเองนะฮะ มันอยู่ที่ใจเราเนี่ยครับพี่น้องมันอยู่ที่ใจของเรา นะครับ อย่าเหมือนกับใจสั่งมาพี่น้องครับเราต้องให้พระเจ้าสั่งเรานะอย่าให้ใจสั่งเรา พระคัมภีร์บอกว่าใจเป็นตัวล่อลวงเป็นตัวล่อลวงที่เสื่อมทรามและร้ายกาจมากที่สุดพี่น้องครับใครจะรู้จักใจนั้นเล่า ชัดเจนไหมครับ ใจนี่มันไม่ธรรมดาพี่น้องครับต้องระวังนะครับด้วยนี้ทำไมเราต้องเอาชนะจิตใจตนเอง ทำไมเราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าทำไมเราต้องใช้ฤทธิ์เดชแห่งพระคำพระเจ้าพี่น้องครับ ทำไมเราต้องสะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในใจของเรา เพราะชีวิตมันเริ่มต้นออกมาจากใจพี่น้องครับ เพราะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะ นี่แป๊บเดียวพี่น้องครับนี่ผมเลี้ยวซ้ายออกมา กำลังเข้าสู่แยกสี่แยกคลองตันนะครับซึ่งเลนผมเนี่ยว่างตลอดเพราะเป็นเลนที่ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพัฒนาการนะฮะ นี่ฮะ ขวามือผมนะครับด้านขวามือผมก็เป็นสี่แยกนะฮะคลองตันนะครับ เมื่อเราเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะเข้าสู่ถนนพัฒนาการนะครับ นี่ก็เป็นถนนพัฒนาการนะครับก็ขอบคุณพระเจ้า วนรอบใหญ่นิดนึง ข้างหน้านี้รถจะติดนิดหน่อยนะครับต้องระวังนิดเพราะว่าจะมีรถที่ออกมาจากพัฒนาการนะครับเพื่อที่จะเบี่ยง นะ เบี่ยงขวาพูดง่ายๆขึ้นทางด่วน แล้วก็มีรถที่ลงจากทางด่วนนะครับ ลงมาที่พัฒนาการ นะครับแล้วมีรถบางคันก็จะต้องเลี้ยวขวาเข้าถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ ก็ยุ่งเหยิงนะพี่น้องเป็นเรื่องปกตินะครับ เนี่ยเห็นไหมพี่น้องถ้าเกิดผมมาทางปกตินะฮะเนี่ยรถติดมากนะครับขวามือนะฮะถ้าตรงมาเมื่อกี้นะฮะที่ผมไม่เลี้ยวซ้ายนะครับ ก็คงจะต้องใช้เวลาพอสมควรแต่ตอนนี้ฮะขณะผมขับอ้อมนะฮะ ก็ยังใช้เวลาไม่มากนะครับตอนนี้ผมถึงซอยพัฒนาการ นะครับ15แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมรอลุ้นนะฮะพัสดุนะครับอีกชิ้นหนึ่งฮะจาก Lazada นะครับ ที่สั่งไป นะครับตัว Capture Card ที่ผมสั่งไปตัวใหม่มาแล้วนะครับ ผมจะเอาติดตัวไปด้วยนะครับที่จะขึ้นไปสอนที่โรงเรียนพระคริสตธรรมฟ้าใหม่ที่เชียงใหม่ นะครับ เพราะตัวที่ติดตั้งอยู่ที่นี่ไม่อยากถอดไปนะครับ โอเคพี่น้องครับก็ขออนุญาต แอบจอดก่อนนะครับ แอบชิดรถนะฮะ จะได้ไม่เกะกะเขานะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับขออนุญาตนะครับ ก็คงต้องเอากระจกลงนิดหนึ่งนะแล้วก็ ปิดแอร์ ดับเครื่องนะตามขั้นตอนนะครับ พอดีเมื่อวานรถปกติผมไปจอดตรงหน้าปากซอยนะ แล้วก็มีพี่น้องในซอยเขาก็มาเคาะกระจก <coughs> ขอโทษนะ บอกว่าไม่อยากให้จอดตรงนี้ เพราะว่าทำให้เขาเนี่ยเวลาออกจากซอยเนี่ย นะครับ มองไม่เห็นรถที่จะมานะครับ เราก็เข้าใจในสิ่งที่เขาเดือดร้อนนะครับพี่น้องแต่ว่าโดยความคิดของผมนะเอาเนื้อหนังเข้าว่านิดนึง คือผมไม่มีบ้านนะฮะเราอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วก็ไม่มีที่จอดรถเราก็ต้องจอดตามริมถนน นะครับ แล้วเราเองไม่อยากจอดไกลมากเพราะว่าอดีตนะฮะผมเองก็โดนงัดรถไปเหมือนกันเพราะจอด <coughs> ไกลจากที่พักนะครับมันช่วงนั้นมันก็มีปัญหา นะครับเลยพยายามหาที่จอดที่ใกล้ๆนะครับแต่ว่าอย่างที่รู้กัน พี่น้องอยู่ในซอยบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะให้เราจอดบริเวณหน้าปากซอย นะครับซึ่งจริงแล้วเราก็มีสิทธิ์จอดนะครับเพราะว่า คนที่ออกจากซอยก็ต้องระมัดระวังด้วยตัวเองเพราะทุกคนก็ขับรถต้องระมัดระวังนะครับ แต่ก็ไม่อยากไปต่อล้อต่อเถียงนะครับเอาเป็นว่าเอาที่เขาสบายใจ เราก็ไม่อยากจะไปมีปัญหา นะครับก็ไปหาที่จอดที่อื่นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับเกิดเหลี่ยมบังคับคือมาแล้วไม่มีที่จอดเลยนะสมมุตินะครับแล้วมันว่างอยู่ที่เดียวเนี่ย <coughs> เราก็คงต้องจอดถ้าหากว่า มีปัญหาถึงระดับต้องคุยกันก็ต้องคุยกับกรรมการหมู่บ้าน นะครับที่ต้องมาติดตั้งกระจก โค้งใช่ไหมฮะ นะครับในแต่ละซอยนะครับเพื่อให้พี่น้องอยู่ในซอยเนี่ยสามารถที่เห็นภาพ นะถนนนะครับได้ชัดเจนมากขึ้น ก็ว่ากันไปพี่น้องครับในสังคมมันก็มีหลายอย่าง นะฮะที่บางครั้งเราเอง ก็ลำบากใจเหมือนกันนะครับ ก็อิจฉาแบบคนที่อยู่คอนโดนะครับที่ก็มีที่จอดรถดีๆนะครับสบายๆนะครับไม่ต้องตากแดดตากฝน นะเราเองเนี่ยรถจอดริมถนนพี่น้องครับ ตื่นเช้ามาก็ต้องลุ้นนะครับว่าโดนเฉี่ยวโดนชนหรือเปล่านะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ แต่สำคัญพี่น้องครับก็อย่างที่บอกไว้ จิตใจสำคัญกว่านะ จิตใจสำคัญกว่าวัตถุนะครับเราอย่าไป รักวัตถุจนทั้ง ไปมีปัญหากับมนุษย์ด้วยกันนะครับจริงมนุษย์ทุกคนก็เป็นพระฉายพระเจ้าอยู่แล้ว แล้วมนุษย์ที่หรือคนที่ยังไม่เชื่อในพระเจ้าเนี่ย เราเองก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าจริงๆแล้วพี่น้องครับเราก็ควรที่จะประกาศกับเขา นะครับนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าเรา ไปสร้างกำแพงนะครับ ไปรื้อสะพานแล้วสร้างกำแพงก็จบกันไม่ต้องประกาศกันพอดีนะครับ ก็เอาเป็นว่าแต่ละวันก็ขอให้พระคำพระเจ้านำหน้าเรานะครับเหมือนที่พระบิดาบอกแล้วครับเป็นเหมือนกับโคม นะส่องนำทางนะขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าที่เราเองต้องนะครับรู้จักที่เรียนรู้ในการบังคับจิตใจตนเอง นะครับไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวพี่น้องเพื่อนบ้านนะครับหรือแม้แต่พี่น้องในคริสตจักรลิ้นกับฟันพี่น้องครับมีโอกาสกระทบกระทั่งกันแน่นอนแต่ว่าก็มันอยู่ที่ใจนะครับอย่างที่บอกไว้นะถ้าใจเราเองนะครับให้พระเจ้าเป็นผู้ควบคุม และเราเองสะสมพระดำรัสพระเจ้าไว้ในใจเราเยอะๆนะครับ ความคิดของพระเจ้าคำสอนของพระเจ้านะก็จะเข้ามายับยั้งนะจิตใจของเรานะครับโอกาสที่เราจะผิดจะพลาดพี่น้องครับก็น้อยลงเรื่อยๆแต่ถ้าเราเองไม่สะสมกันเลยไม่ได้สนใจเลยว่าพระเจ้าสอนให้เราแก้ไขวิธีแบบนี้อย่างไรนะครับเอาวิธีเราเป็นหลักพี่น้องครับตาต่อตาฟันต่อฟันประมาณนั้น มันก็จบลงไม่สวยแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้พี่น้องก็จะมีรายการ Bible Today นะครับเหมือนเดิมนะฮะนี่เป็น Bible on the way แล้วเดี๋ยวมี Bible Today ส่วนหลายคนถามเรื่อง Bible Time ถ้าวันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ติดขัดนะครับวันนี้ก็จะมีรายการ Bible Time ด้วยก็จะครบทั้ง 3 BB นะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะโอเคพี่น้องครับก็ขอจบรายการนะครับ Bible on the way เพียงเท่านี้นะครับแจ้งพันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับเมื่อกี้จอดรถเสร็จแล้วนะฮะ ป้าหน่อยนะครับก็เป็นเพื่อนบ้านที่เราเองก็ประกาศอยู่ นะครับมีโอกาสที่จะเอาของมาให้บอกว่ามีไปรษณีย์มาส่งนะครับและสิ่งที่ผมรอก็คือนี่ฮะแกงไตปลาแห้งนะครับเพราะว่าผมชอบแกงไตปลาแห้งนะครับเพราะว่า กับข้าวไม่มีอะไรพี่น้องครับเรามีข้าวร้อนๆเราก็สามารถที่จะนะครับทานกับแกงไตปลาได้นะครับ นี่แหละครับพี่น้องแกะกล่องมาก็นี่เลย นี่ฮะยี่ห้อนี้เลยนะครับ กินดีนะไตปลาคั่วโอ้โหดูสิครับ นี่ฮะ นี่2กระปุกรวมทั้งค่าส่งนะครับพี่น้องก็อยู่ที่280กว่าบาทนะครับ โอ้เนื้อปลาเต็มเลยครับ ชอบมากเพราะเดี๋ยวผมต้องเอาขึ้นเชียงใหม่ด้วยนะเพราะว่าติดกระเป๋าไปพี่น้องครับติดรถไปนะครับบางทีเราไปเจออาหารที่ ไม่ถูกปากเรานะครับเราก็สามารถที่จะนะครับ ทานแกงไตปลาได้อ๋อที่กระบี่นี่เองนะพี่น้อง ผมต้องขอบคุณสำหรับนะครับอาจารย์มนศรีนะครับซึ่งท่านเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรนะครับอ่าวลึกลมเย็นท่านนะครับเอามาฝากผมกระปุกจำได้ตอนนั้นนะฮะ นะครับนี่ฮะ แล้วโอ้โหว่าทานแล้วแบบประทับใจก็เลยสั่งซื้อมาทานด้วยตัวเองแต่ไม่พอนะครับเราก็เอามาแบ่งเพื่อนบ้านด้วยอย่าลืมนะพี่น้องครับนี่ฮะ ไตปลาคั่วนะครับ นี่เบอร์โทรศัพท์เห็นไหมฮะ075 623 106เอาละครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับอย่างน้อยได้มา2กระปุกเดี๋ยวแบ่งเพื่อนบ้าน1กระปุกพี่น้องครับเพราะว่าท่านเองก็ชอบเหมือนกันนะครับนี่นะพี่น้องครับก็แบ่งๆกันไปพี่น้องครับก็เรียกว่าสร้างสะพานนะครับเพื่อเราเองมีโอกาสที่จะแบ่งปันหนุนใจผ่านนะครับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์หรือคำพยานชีวิตของเรานะครับโอเคครับพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ